รู้มากไปแล้วจะพากันเกลียดฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตไปใหญ่นะครับ เรายังไม่ได้ประกาศตัดเน็ตตัดน้ำตัดไฟ ปิดด่านสนิทเลย นะครับมันโวยวายทั้งนั้นนั่นคือสิ่งที่มันกลัวสิ่งที่ฮุนเซนกลัวนะครับ ไม่เสียดินแดนลูกอย่างไงเราก็ไม่เสียดินแดนแน่นอน 100% นะครับ ทหารนะครับ ทหาร คือถึงแม้ท่านแม่ทัพภาคสองคนนี้จะเกษียณไปอีกนี่มิถุนากรกฎาสิงหาอีก3 เดือนท่านเกษียณไปนี่นะครับ ก็จะมีคนขึ้นมาทำหน้าที่ใหม่นะครับ เวลาจะคัดเลือกใครขึ้นมาเป็นแม่ทัพภาคที่สองที่จะต้องรับผิดชอบที่มัน ต้องเฝ้าระวังพิเศษจ้องจะรบกันเนี่ยท่านผู้บัญชาการทหารบกครับ จะเป็นคนคัดเลือกคนที่มีฝีมือนะครับ อาจจะเป็นพลตรีนัทก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นท่านอื่นซึ่งผมไม่รู้นะครับว่าเขาจัดลำดับอาวุโสหรือว่าใครนะครับ ใครจะขึ้นมาเป็นใครขึ้นมาเป็นแม่ทัพภาคที่สองก็จะต้องแนวเดียวกันกับท่านแม่ทัพภาคที่สองคนปัจจุบันนี่แหละครับ นะครับไปอ่อนแอไม่ได้เลยนะครับ ไปอ่อนแอไม่ได้เลย อ่อนแอนี่ประชาชนอยู่ข้างหลังนี่จะไม่ร่วมสนับสนุน นะครับเพราะนั้นเนี่ยเขาต้องเอาสายนักรบขึ้นมา ดูแลเป็นแม่ทัพภาคที่สองแทนผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับแต่จะเป็นใครอะไรอย่างไงเนี่ยเดือนสิงหาก็รู้แล้วครับ เดือนสิงหาก็รู้แล้วนะฮะ แม่ทัพภาคที่สองนี่เขาคัดแจ๋วๆมางั้นครับ ตั้งแต่ พี่เยิ้ม นะครับ พลเอกธวัชชัยสมุทรสาครนี่ก็โอ้โหนั่นนักรบตัวจริงเลยนะครับท่านพลเอกสุริจรานนท์ก็เคยเป็นแม่ทัพภาคที่สองนะครับพลเอกอาทิตย์กำลังเอกอย่างเงี้ยนะครับแม่ทัพภาคที่สองครับ ต้องเรียกว่าตัวจ้าบเลยนะครับต้องรบเก่ง ต้องรบเก่งนะครับเพราะเขมรมันไว้ใจไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะคนจะเป็นแม่ทัพภาคที่สองนี่ ต้องแจ๋ว ต้องแจ๋วครับต้องแจ๋ว นะครับ ใช้คำว่าฝีมือต้องจัดจ้านต้องแจ๋วนะฮะ แม่ทัพภาคที่หนึ่งนี้ก็จะต้องจงรักภักดีเป็นที่ตั้งก่อนนะครับ แม่ทัพภาคที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ผมเองอย่างนี้นะ ท่านมองไหมครับ เอาสมัยก่อนเนี่ย ประเทศอังกฤษเนี่ยมีเกาะอยู่หน่อยเดียว นะครับทำไมข้ามมายึดประเทศนั้นประเทศนี้อินเดี